Thầy Bí Thôn là muốn một nải thôi, tại sao sáng nay
Đi một vườn.
ไปดูฟาร์มกล้วยทำกล้วยบวชชี
ออมลมทูฟาร์ม
เดี๋ยวเราต้องเอากล้วยมาป่ะเขาให้ป่ะ
ไม่
Let's go farm
จานบอยแล้วกล้วย
banana.
Banana อะไร
Let's go farm banana ฮอนยาลาย Club.
เตียงเวียดว่าไง
Đi thăm uh, vườn chuối
จุ้ยจุ้ยคือ banana
à, của câu lạc bộ Hoàng Gia Lai.
โอเค ตอนนี้เราก็เริ่มเข้าสู่
ฟาร์ม
พื้นที่ของ ฟาร์มกล้วยแล้วนะครับ นี่อันนี้ยัง ไม่มีลูก อันนี้ที่
อย่า อย่าบอกว่าเวิร์งทั้งหมดนั่นก็ใช่หมดอาจารย์บอย หัวมือเนี่ย
อ่าอาจารย์ดูไปเรื่อยใช่
โอ้
In, in, in the farm. Oh, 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 oh.
อันนี้มันช่วงนี้มันหนาวมันแรง
Ừ.
เพิ่งตัด กล้วย ตอนนี้เขาเพิ่งตัดไงมัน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 ออกไม่เยอะ
อ๋อ
อีกประมาณไม่ไม่กี่ปีก็เยอะแล้วนี่ อันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะอาจารย์
โอ้
<laughs> แค่ส่วนหนึ่งนะอาจารย์
ดูดิ Còn cái này dây này này, dây này.
นะ อ่า
Sau bảy mươi ngày
ไปไม่ง่ายไป
thì nhìn cái dây, cứ nhìn theo cái dây này đi cắt. Không có nhìn cái buồm, nhìn cái dây này này cắt.
อ๋อ
Đánh dấu à?
Nè. Ngày này còn cái dây này nhá. Ừ. Rồi á là
Nó bốn ngàn cây hả?
น้ำเงิน
năm nghìn hecta rồi.
น้ำเงินเฮกตาร์ก็ประมาณ ห้าพันเฮกตาร์
Hả?
อ่าถ้าที่บริเวณนี้
ห้าพัน เฮกตาร์บริเวณ
น้ำเงินนึกว่า
น้ำวินจำรถ
ที่ที่ปลูกแล้วอันนี้คือหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นมหมดปัง เจ้า
No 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 một phần trăm one
อันนี้คือหนึ่งเปอร์เซ็นต์ของของวอต
năm ngàn. Ở đây năm mươi thì một phần trăm.
โอ้ แค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์หมดครับ อันนี้ยังไม่ได้ตัดส่วนนั้นตัดไปเยอะแล้ว นะส่วนนี้ก็จะห่อ นะ
โอ้
จะก็จะเป็นแบบอย่างเงี้ยการก็จะมีที่ค้ำที่อะไรนะ
À, anh สีแดงนะไหม
เนี่ยจะมี นี่ตอนนี้กำลังเขาห่อแล้วตอนนี้เขาห่อแล้ว
อันนี้
อันนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ห่อ
อันนี้อันนี้เป็นสีแดงตรงไหน
เอาไหนเอาไหนlà
อ่า
màu khác là giờ là màu dây khác này đó.
สีแดงนะไหม
อ่า
Này,
เออ
นี่ก็จะมีสัญลักษณ์
đây đây, đây là kháo, cái này
เออ
บอกแล้ว
là đâm nè.
ตอนนี้เราห่อไว้หมดแล้วบอยนะก็คือเนี่ยกล้วยที่เนี่ย
ครับผม
อันนี้ได้ไหม
เนี่ยเราจะห่อไว้
โอ
Cái này nó khác này Việt Việt Tốt nó đây mấy
้ มีมีโค้ด
Thấy không? Dây này khác thấy không?
ด้วยอาจารย์บอย
อ่า
Yeah, tốt cái này đây mấy
มีอันนี้ด้วยมีบาร์โค้ดด้วย
อืม
Cái dây này khác thấy không?
ก็คือเราเนี่ยป้องกันแมลงเราเช็คหมด ว่า
Là theo ngày theo
À,
กี่วันกี่วันนะ
ngày có
อันนี้
อ่ะอาจารย์พิทูล
ครับ
ตอนแรกว่าจะพาอาจารย์พิทูลไปซื้อกล้วยมาทำกล้วยบวชชี
Đến rồi thì có chuối à, chuối nấu chè là chuối chuối móc chứ không phải chuối này.
นะ อ่าตอนแรกว่าจะพาวันนี้
Chuối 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 nấu chè là chuối móc chứ đâu phải chuối này.
สางในเนี่ยซิโก้ม้วนไทยวิทูลดีมัวดีเจอมัวจ้วยล่ำล่ำแจ
Nấu chè. Ừ.
คนดีแซมเฮด
Không không nói việc mà nói anh mua ở ngoài phố.
ข้าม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 
เออ
อาจารย์ก็biết
เหยิงเหยิง thôi
Nó dưỡng rồi hả?
ครับ
à, giỡn giỡn thôi
Nó dưỡng nó dưỡng.
muốn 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 lấy uh, ăn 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 chè chuối
Chứ anh chè chuối, anh cho anh
à
Ừ.
làm.
à
Ừ.
à ho như này có chuối nhiều đi bên kia. <laughs> ก็คือนะ
เออ
ตอนแรกว่าเราจะทำกล้วยบวชชีกัน
เออ
อ่าแต่อันกล้วยบอกว่าไปดูกล้วยของฮอนยาลายว่าพอที่จะทำกล้วยบวชชีไหมวันนี้ พอพอไหมอาจารย์
Có mấy?
พอไหม
กะทิไม่พอครับ
เนื้อเนื้อเหยื่อคำ คำ
Không có nước dừa.
คำว่าเนื้อเนื้อเหยื่อคำเก็บก็ช่วยอยู่เฮิน
Có chiếu dừa không có nước dừa.
อ่ะ
Nước cốt dừa không có.
เออ
Ờ,
เออ
นิ้วล่ามแจ
แต่ว่าเราต้องทำนะ
อ่าต้องทำเดี๋ยว
วันหลังถ้ามันสุกอ่ะ
Tám rồi.
เราจะทำกล้วยบวชชีนะเพราะเราเพราะอาจารย์เห็นเห็นกล้วยแล้วใช่ไหมว่าว่าว่าพอไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ อ๋อ
Ngày mai,
ว้าอยู่อยู่
only only one น่ะ only one tree อ่ะ
หมด อ่าไทยพิทูล
ngày mai đây, ngày mai đi, ngày mai nói nói
เออ
ไทยพิทูล
nhà bếp
ม้วนหมดไหนโทยไหนซาวสางใน
เออ
đi một vườn, <laughs> đi một farm.
ไปดูฟาร์มกล้วย
ครับ
นะก็ต้องการแค่หนึ่งหวีแต่วันนี้อาจารย์วิทูลน่าจะมีในใจแล้วว่ามีกล้วยพอไหม
พอเยอะ <laughs> เยอะ
วันนี้แค่ ห้าพัน เฮกตาร์
ครับเราก็รอให้มันสุกกันเนาะเราก็เตรียมทำกล้วยบดชีกัน
ห้าพัน เฮกตาร์ก็คูณหกไปก็ สามหมื่น ไร่
สามหมื่นไร่
นะครับน่าจะสมบูรณ์นะวันนี้พาไปดูเฉย
ครับเดี๋ยวเราจะทำกล้วยบดชี
Mà
ๆกล้วยบวชชี
กันนะ
mình mình mình
กันนะ
กล้วย บดชีตั้ง
mình chỗ phòng em
ครับ
ตั้งเป้าไว้ว่าเป็นกล้วยบดชีเลย
โอเค
ครับ
ไอ้ครับ
อ่า